นะคะ มีคน ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดิน นานๆใส่ส้นสูงทีนะคะ เจ๊ก้อย <laughs> ปกติลงแต่สวนนะคะ วันนี้มารับปริญญาลูกสาวนะคะ ต้องสวยนิดนึง เดินไปค่ะ เดิน เดิน ค่อยๆเดิน <laughs> ไปไปค่ะ ไปค่ะ เดิน ขึ้นบันไดนะคะ บันได
แต่ถ้าสายเต้นได้แต่สายเดินไม่ได้
ไปค่ะ ไปไป